แล้วนะครับ
อือหือ
ก็คือ ครับขอโทษมากเลยนะครับ
โอ้ อ๋อ ป๊าป๊ารู้แล้ว เรียบร้อยไปได้
Hey, maybe we can swing off that nail.
อ๋อมันต้องมีอีกอันนึงนี่ เอาไวโอ อันไหนเนี่ย ไปได้ยัง ไปยังไง ได้เออ
Sweet move! Like your style, man.
โอ้ดับเบิล ปะ
หืม
มัน
รู้รู้
ไม่ใช่ตรงนั้น
นะ
ปะไม่ใช่
อ๋อตรงนี้เหรอ ได้ไหม อ่าสาม อืม
เพราะเขาช่วยให้เราหาตัวด้วยกันได้
อืม เราต้องไปทางนู้น
Hello? The bridge, please. Sweet! More
กระโดดขึ้นไปข้างบนที่สูงกว่าเดิม
ได้
อ่าวเหรอ เอ๊ะป๊าป๊าต้องไปยังไงเอาใหม่ดิ เออ
ปะ
อืมป๊าป๊าต้องเป็นคนขึ้นสินะ เอาไปโยนมาทุบอันนี้
แบมแล้วก็แบม
โอเคเอาโยนทุบนะ
แบม
ทุบอีก
แบม
ทุบเอาโยนแป๊บนึงนะ แป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะรู้แล้วรู้แล้ว อ่ะทุบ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 ก่อน ทุบฝั่งป๊าเนี่ย โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่ ขออีกที อันนี้อุ้ย เอาใหม่ อุ๊บอ่า wayo มาได้ไหม อ่ะเดี๋ยวต่อไปต้องไปทำให้wayo มาได้ก่อน
เอ๊ะไปตรงไหนอ่ะป้าอย่าเพิ่งไปตรงนั้นสิ เวยังอยู่นี่เลย
ฮะ อ่ะเดี๋ยวป๊าป๊าต้องช่วยตรงนี้ก่อนใช่ไหม อ๋อนี่ไงนี่ไงเอาใหม่ ปุ๊บเลย โอเค
ไปกัน
โอ้โอ้โอ้
ตรงนี้เหรอโอ้ ป้าด้วย ด้วยกัน ป้าด้วยกัน
Challenges make you grow. Is it with you? Can't you just leave us alone? When you're weak to face, you always learn something new. So remember, when you
เดี๋ยวขอป๊าป๊าดูเรื่องการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตหน่อยนะ
Follow it, keep following it, and you will find the challenge you seek. Welcome to your first.
มันแย่อยู่
กอดหน่อย มาเกาะมากอดหน่อยได้ไหม